สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Nimda Variety นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตประเทศไทยด้วยโครงการรถไฟไฮสปีดเชื่อม สาม สนามบินกันดูค่ะ ซึ่งตามข่าวนะคะบอกว่า deadline มาแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แต่การเจรจาก็ยังไม่ได้ข้อยุติซะทีเดียวก็คือยังไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เดี๋ยวเราไปอัปเดตพร้อมๆกันค่ะที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมานะคะ การเจรจาโครงการรถไฟฟ้าเชื่อม สาม สนามบิน ระหว่างผู้รับสัมปทานและรัฐบาลก็ยังไม่ได้มีข้อยุติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าก็มีความคืบหน้าในบางส่วน ซึ่งกรมขนส่งทางรางก็ได้เปิดเผยว่าได้ขยายระยะเวลาหรือ MOU ข้อตกลงเจรจาไปอีก สาม เดือน ก็คือจะไปถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะตามข่าวที่กระทรวงคมนาคมได้เปิดเผยว่าความคืบหน้าการเจรจาปรับแก้สัญญาการร่วมทุนระหว่างรัฐและก็เอกชนหรือ พี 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 โครงการรถไฟฟ้าเชื่อม สาม สนามบินจากดอนเมือง สุวรรณภูมิและสนามบินอู่ตะเภานะคะ ซึ่งมี deadline ภายในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา ก็ถือว่ามีความคืบหน้าเป็นลำดับแต่ก็ยังไม่ได้ข้อยุติหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ครบ
นะคะ ดังนั้นคาดว่าจะต้องมีการขยายระยะเวลาการเจรจาออกไปอีก สาม เดือนคือไปถึงวันที่
ก็
ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โดยประเด็นที่มีความคืบหน้าและก็ได้ข้อยุติก็คือในเรื่องของแนวทางการแก้ไขปัญหาค่าสิทธิบริหารจัดการรถไฟฟ้า Airport Rail Link หรือว่า เอ อาร์ แอล นะคะเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิด
เนื่อง
สิบเก้า การแก้ไขปัญหาโครงสร้างทับซ้อนช่วงบางซื่อไปถึงดอนเมืองจะเข้าสู่กระบวนการแก้ไขสัญญาตามประกาศของ อี อี ซี Track ซึ่งจะต้องนำเสนอสำนักงานคณะกรรมการนโยบายพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือสกพอ หรือว่าบอร์ด อี ซี ซี นะคะ และคณะรัฐมนตรีต่อไปสำหรับประเด็นการจ่ายค่าสิทธิ Airport Rail Link ค่ะ ทางผู้รับสัมปทานคือบริษัทเอเชีย เอราวัณจำกัดนะคะ เปิดการเจรจาขอมาตรการเยียวยาเนื่องจากได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด จากเดิมต้องจ่ายก้อนเดียวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทเสนอขอแบ่งจ่ายเป็น
เสนอ
สิบ ปีนะคะล่าสุดก็มีข้อยุติให้มีการแบ่งจ่ายไม่เกิน เจ็ด งวดก็คือปีละ หนึ่ง งวดจ่ายครั้งละ
จ่าย
หนึ่งพันหกสิบเจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาทนะคะ และชำระส่วนที่เหลือจนครบ หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทภายใน หนึ่ง ปีนับจากวันที่สิ้นสุดการขยายระยะเวลา และว่าหากผลประโยชน์การกระทบสิ้นสุดก่อนปีที่เจ็ดเอกชนก็จะต้องชำระส่วนที่เหลือจนครบคือ
เอก ก็
หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทภายใน หนึ่ง ปีค่ะและอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการปรับแก้สัญญาในรูปแบบสร้างไปจ่ายไป ซึ่งเดิมเนี่ยรูปแบบที่กำหนดไว้จะเป็นสร้างก่อนจ่ายทีหลัง โดยเมื่อเอกชนสร้างเสร็จก็จะเปิดบริการรถไฟจากนั้นรัฐบาลจึงจะทยอยจ่ายเงินร่วมลงทุนในปีที่ หกถึงสิบห้า เป็นเวลา สิบ ปี ซึ่งจะเฉลี่ยจ่ายปีละ หนึ่งหมื่นสี่ พันเก้าร้อยหกสิบห้า ล้านบาทแนวทางการปรับแก้สัญญารูปแบบสร้างไปจ่ายไปนะคะ โดยรัฐบาลจะต้องจ่ายเงินร่วมลงทุนเร็วที่สุดในปีที่ สองถึงแปด เริ่มจ่ายเดือนที่ ยี่สิบเอ็ด หรือจ่ายภายใน เจ็ด ปีเฉลี่ยเนี่ยก็ต้องจ่ายปีละ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท โดยบริษัทผู้รับสัมปทานนะคะ จะรับภาระค่าก่อสร้างโครงสร้างโยธาร่วมสำหรับโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนด้วยค่ะ ตามแนวทางนี้นะคะ เงื่อนไขรับได้ทุกฝ่าย โดยฝั่งผู้รับสัมปทานเนี่ยสามารถลดการกู้เงินประหยัดอัตราดอกเบี้ยลดความเสี่ยง ก็ทำให้ภาพรวมโครงการประหยัดต้นทุนไปที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท ซึ่งจากรูปแบบเดิมถ้าสร้างก่อนจ่ายทีหลังนะคะ เอกชนจะต้องมีภาระกู้เงินอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทกรณีปรับแก้เป็นสร้างไปจ่ายไปเนี่ยวงเงินกู้ก็จะลดลงอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท ทำให้ยอดกู้น้อยลง ความเป็นไปได้ที่ธนาคารจะปล่อยกู้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น เพราะโครงการนี้มีความเสี่ยงน้อยลงค่ะ และเมื่อยอดกู้ลดลงก็ทำให้ประหยัดดอกเบี้ยตลอดโครงการถึง สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท เพียงพอชดเชยค่าก่อสร้างที่ทับซ้อนจากการเพิ่มงานก่อสร้างสถานีร่วมของโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนที่สถานีดอนเมืองนะคะ โดยการรถไฟเนี่ยประเมินมูลค่าลงทุนอยู่ที่ เก้าพันสองร้อยเจ็ด ล้านบาทในฝั่งของรัฐบาลนะคะ การปรับแก้สัญญาเนี่ยก็มีผลให้มีการจ่ายเงินร่วมลงทุนเร็วขึ้น ทำให้ประหยัดงบประมาณได้ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยสอง ล้านบาท โดยรัฐเนี่ยไม่ต้องไปลงทุนสร้างสถานีร่วมดอนเมืองก็คือ เก้าพันสองร้อยเจ็ด ล้านบาท กับต้นทุนรวมของโครงการลดลงก็ทำให้รัฐช่วยจ่ายร่วมลงทุนน้อยลงถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท และประชาชนก็ได้รับประโยชน์จากการได้ใช้บริการทั้งสองเมกะโปรเจกต์ก็คือรถไฟความเร็วสูงไทยจีนและรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ฝ่ายรัฐบาลเองนะคะก็ยืนยันว่าการปรับแก้สัญญานี้ไม่เสียเปรียบเอกชนแน่นอนนะคะโดยสกพอและการรถไฟก็ได้แจ้งปรับเงื่อนไขว่าการสร้างไปจ่ายไปเนี่ยก็จะสามารถประหยัดงบประมาณได้ถึง หนึ่งจุดเจ็ด หมื่นล้านบาท รัฐบาลยืนยันแน่นอนว่าไม่ได้เสียเปรียบเอกชนนะคะการเจรจาเนี่ยอยู่บนเงื่อนไขสัญญาและกฎหมายโดยย้ำว่ายังไม่ได้โอน Airport Rail Link รถไฟความเร็วสูงไทยจีนการรถไฟเองก็ได้มาเปิดเผยนะคะจากกรณีที่มีการแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายว่าการก่อสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินระบุว่าภาครัฐเนี่ยเสียเปรียบเอกชนคู่สัญญาในหลายประเด็นด้วยกันส่งผลให้สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือสกพอมีหน้าที่กำกับดูแลโครงการและการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะในฐานะเจ้าของโครงการได้ร่วมกันชี้แจงในประเด็นต่างๆรายได้ยังเข้ารัฐ หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมเร่งสร้างช่วงทับซ้อน ไม่ว่าจะเป็นประเด็นการโอนและชำระค่าบริหาร Airport Rail Link ทางสกพอก็ชี้แจงว่ากรณีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดก็ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างและก็รุนแรง ถือว่าเป็นเหตุสุดวิสัยที่เกิดขึ้นภายหลังการลงนามสัญญาของโครงการนะคะ ส่งผลให้รัฐเนี่ยต้องออกมาตรการควบคุมการแพร่ระบาด ทำให้ผู้โดยสารที่มาใช้บริการ Airport Rail Link เนี่ยลดลงจากเดิม แปดหมื่น คนต่อวันเหลือประมาณ สามหมื่น คนต่อวันก็ส่งผลให้เกิดการขาดทุนค่าดำเนินการประมาณ หกสิบแปด ล้านบาทต่อเดือน ซึ่งแนวโน้มที่ผู้โดยสารจะกลับมาใช้บริการมากเหมือนเดิมเนี่ยก็ยังมีน้อยนะคะ จากสถานการณ์ดังกล่าวก็ทำให้สถาบันการเงินไม่สามารถให้เงินทุนกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทแก่บริษัทเอกชนคู่สัญญาเพื่อชำระค่าสิทธิ Airport Rail Link ให้กับการรถไฟได้ ซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อการให้บริการประชาชนตามไปด้วยค่ะดังนั้นนะคะ ข้อตกลงระหว่างรฟท.และก็เอกชนคู่สัญญาก็คือเอกชนจะเป็นผู้สนับสนุนการเดินรถ Airport Rail Link เท่านั้น ไม่ได้ให้สิทธิบริหารจัดการและไม่ได้เป็นการส่งมอบ Airport Rail Link ให้เอกชนคู่สัญญาแต่อย่างใดค่ะ โดยปัจจุบันรายได้จาก Airport Rail Link ยังเป็นของการรถไฟและเอกชนคู่สัญญาจะทยอยชำระค่าสิทธิให้รัฐไม่น้อยกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้านบาทต่อปีนะคะ เมื่อมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดแล้วก็ผลกระทบต่อการดำเนินงานของเอกชนคู่สัญญาสิ้นสุดลง การรถไฟก็จะได้รับชำระเงินค่าสิทธิ Airport Rail Link ทั้งหมดพร้อมดอกเบี้ยและก็ค่าธรรมเนียม ซึ่งการแก้ไขปัญหาดังกล่าวก็จะส่งผลดีต่อผู้โดยสารที่จะใช้บริการได้อย่างต่อเนื่องและการรถไฟก็ไม่ต้องแบกภาระการขาดทุนนะคะ ทั้งยังได้รับค่าสิทธิ Airport Rail Link ครบตามจำนวนอีกด้วย สำหรับกรณีการแก้ไขปัญหาทับซ้อนของโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนช่วงบางซื่อไปถึงดอนเมือง การรถไฟชี้แจงว่าได้เจรจาให้เอกชนคู่สัญญาเริ่มก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงช่วงบางซื่อถึงดอนเมืองก่อนกำหนดในสัญญา และก็ยังมีการเพิ่มงานก่อสร้างทางวิ่งของโครงการรถไฟไทยจีน ซึ่งจะต้องปรับเพิ่มความเร็วการเดินรถไฟ และก็ต้องเปลี่ยนการออกแบบและการก่อสร้าง จากมาตรฐานยุโรปเป็นมาตรฐานจีน ก็ส่งผลให้มีงานและค่าก่อสร้างเพิ่มจากสัญญาเดิม เก้าพันสองร้อยเจ็ด ล้านบาท ซึ่งเอกชนต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่าก่อสร้างเพิ่มดังกล่าว โดยรัฐไม่ต้องเสียงบประมาณในส่วนนี้ ด้วยเหตุนี้นะคะ การรถไฟจึงชดเชยงานและก็ค่าก่อสร้างที่เพิ่มขึ้นของคู่สัญญา ด้วยการปรับวิธีการชำระเงินที่รัฐร่วมลงทุนจากเดิมก็คือสร้างเสร็จแล้วจ่ายทีหลังเป็นการสร้างไปจ่ายไป และให้เอกชนคู่สัญญาวางหลักประกันสัญญาเพิ่ม ซึ่งการดำเนินงานดังกล่าวทำให้ความเสี่ยงการกู้เงินของเอกชนลดลง ส่งผลให้เอกชนเนี่ยสามารถประหยัดค่าดอกเบี้ยลง ซึ่งก็ถูกส่งกลับคืนสู่รัฐทั้งหมด ทำให้รัฐประหยัดงบประมาณไปไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท จากการชำระเงินร่วมลงทุนที่น้อยลง และไม่ต้องจ่ายค่างานก่อสร้างส่วนที่เพิ่มขึ้นมา เก้าพันสองร้อยเจ็ด ล้านบาทค่ะ และที่สำคัญนะคะ การแก้ปัญหาการทับซ้อนช่วงบางซื่อไปถึงดอนเมืองจะช่วยให้ทั้งสองโครงการสามารถเดินหน้าก่อสร้าง และเปิดให้บริการได้ตามกำหนด ประชาชนก็ได้รับประโยชน์จากการบริการสาธารณะ และก็ช่วยให้รัฐสามารถบริหารงบประมาณได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ การรถไฟเองก็ยืนยันว่าการดำเนินการต่างๆนี้เป็นไปเพื่อประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชนโดยรวมค่ะ และการดำเนินการในกระบวนการต่างๆก็เป็นไปอย่างรอบคอบโปร่งใสตรวจสอบได้ และประเด็นการส่งมอบพื้นที่ก่อสร้างให้กับบริษัทเอเชียเอราวัณนะคะ การรถไฟก็มีความพร้อมที่จะส่งมอบพื้นที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมถึงมีความชัดเจนทางกฎหมายเรื่องความครบถ้วนของพื้นที่มักกะสันภายในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกห้า นี้นะคะ และหากพื้นที่ครบถ้วนก็จะออกหนังสือเพื่อให้เอกชนเริ่มลงมือก่อสร้างต่อไป โดยตามสัญญาร่วมลงทุนกำหนดให้เอกชนมีเวลาเริ่มก่อสร้างภายใน สี่สิบห้า วัน นับจากเงื่อนไขบังคับก่อนครบถ้วนนะคะ และการออกหนังสือในการส่งมอบพื้นที่รถไฟ ส่งมอบพื้นที่เชิงพาณิชย์หรือ ที โอ ดี และเอกชนจะได้รับบัตรส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เอกชนผู้รับสัมปทานอาจขอขยายเวลาเริ่มก่อสร้างเนื่องจากว่ายังไม่ได้รับ บี โอ ไอ หรือว่าพื้นที่มักกะสันยังไม่ชัดเจนด้านกฎหมาย โดยการรถไฟจะเริ่มให้ก่อสร้างช่วงบางซื่อถึงดอนเมืองก่อน เพื่อแก้ปัญหาทับซ้อนกับโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนนั่นเองค่ะเป็นอีกความคืบหน้านะคะของโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน แล้วก็โครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะคงต้องรอ MOU หรือว่าข้อตกลงประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ของปีนี้ว่าจะออกมาแล้วก็ได้ข้อยุติครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ค่ะถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรก็จะนำมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะคะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nimda Variety Channel ด้วยนะคะ และถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ และถ้าหากท่านไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ